ทุกคน ฉันมีเรื่องตื่นเต้นจะเล่าให้ฟัง เมื่อคืนตอนที่ฉันกำลังจะนอน ฉันบังเอิญไปเจอกล่องเล็กๆ ใต้หมอนของตัวเอง กล่องสีชมพูอ่อน มีโบสีทองผูกอยู่ด้วย น่ารักสุดๆไปเลย ตอนแรกฉันก็งงว่ากล่องนี้มาได้ยังไง แต่พอเปิดดูเท่านั้นแหละ ว้าว ข้างในมีกระดาษโน้ตเล็กๆ เขียนว่าความลับของลินา พร้อมลูกกวาดหลากสีเต็มไปหมดเลย ฉันนี่อึ้งไปเลย ความลับอะไรกันนะ ฉันมีความลับอะไรที่ตัวเองไม่รู้ตัวหรอเนี่ย หรือว่านี่จะเป็นกล่องวิเศษที่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับฉัน ฉันลองหยิบลูกกวาดมากินหนึ่งเม็ด รสชาติหวานอมเปรี้ยว อร่อยจัง แต่เอ๊ะ พอกินลูกกวาดเสร็จ ฉันรู้สึกอยากจะเล่าทุกอย่างให้ทุกคนฟังเลย นี่ทุกคน ฉันมีความลับจะบอก ฉันพูดออกมาเบาๆ แล้วก็รีบเอามือปิดปากตัวเองทันที ไม่นะ ฉันจะปล่อยความลับออกไปไม่ได้ แต่ลูกกวาดมันอร่อยมากเลยนี่นา เอาล่ะ ฉันต้องตัดสินใจแล้ว จะยอมกินลูกกวาดแล้วเล่าทุกอย่าง หรือจะเก็บกล่องวิเศษนี้ไว้เป็นความลับต่อไป ทุกคนคิดว่าฉันควรทำยังไงดีคะ บอกฉันหน่อยนะ